ถ้าเกิดผมใส่นี่มันจะดูยังไงวะเนี่ย เอาไม้ใกล้นะ เป็นอะไรเป็นรปภ
ครับ
ยามเงินเดือนเท่าไหร่
ก็วันละ490
วัน490อุ้ยเงินเดือนเยอะนะ มี
ก็มันโดนแกล้งเข้าๆออกตั้งแต่ผมรับขันผิดมาทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเลย
โดนแกล้งอะไร
มีแต่ปัญหา
ถอดแมสออก เอาเก็บไปแมว
ครับ
ไว้มันเหมาแท็กซี่มาไหมเหรอ
ครับ
เป็นยามใส่มาตั้ง200เหลือแค่290 บาทไว้แดกชิบหายรอมีค่อยมาทำ
ครับ
ข้าวมีกินเปล่า
นี่ครับ
ใบอะไรวะ
ใบมี
อ๋อใบโอ้โหเอาไม้กูอ่านดิ กันบ้านกูอีกกูนั่งอ่านกัน กูนั่งอย่างนี้กูได้อะไรวะเนี่ยตังกูก็ไม่ได้ ชิโนฟาร์มกี่เข็ม
2 เข็มครับ
แล้วมันเขียนอะไรเนี่ยฮะ แค่เข็มหนึ่งกับเข็มสองก็เขียนไป
อ๋อก็เข็มที่2นะ
เคยรับขันมาเหมือนแบบเทน้ำใส่ไหมอาการมีไงบ้างรับขันมาไม่มีอะไรปกติ
ก็มัน ไม่ผิดปกติมันเพี้ยนเลย
เขียนเลย
แล้วก็บางที ผมโดนหลายองค์อะที่ไปรับขันมาหลายที่พระก็โดน
องค์มาลงหรือไง
คือผมมีมาแต่เด็กไปรักษามัน
เด็กเป็นไง เป็นองค์อะไรอะ
เขาก็ไม่บอกเขาบอกว่าผม
ลงมาแล้วลงมาเคยลงมาจากล่างเองไหม
เคยแต่ลงไม่เต็มที่เขาบอกของไม่ดี
อยากจะลงมาให้เต็มเลย
ครับเขาบอกของไม่ดี
เอาไป เดี๋ยวถามให้ไปจุดธูปสี่ดอกแล้วบอกเลยนะว่าถ้าเกิดมีองค์อะไรอยู่ในตัวเองนะคือเกิดมาขอรู้ก่อนตายแล้วกัน
ครับ
จะตายอยู่แล้วนี่ใช่ไหมยังไม่รู้เลย
ครับ
อายุอะไหรแล้ว
56
ไป มันท้องให้พี่นะ ของเอ้ยเปิดแกะให้หลวงพี่ป่ะ ของหลวงพี่เขา อันนี้มาจากไหนเนี่ย เอาไปอยู่กับ คนใหม่แล้วนะ ดูแลนะ ไปอยู่วัด จะสึกไหมเนี่ย
ยังไม่มีกำหนด
มีกำหนดบวชมากี่ปีแล้วครับ
ยังไม่ถึงปีครับ
อ๋อเหรอ
กำลังจะ6 เดือน
จะ6 เดือน คนราชบุรีเลย
ไม่ครับคนหาดใหญ่
บวชวัดไหนครับ
วัดป่าไผ่
วัดป่า อ๋อไปอยู่วัดนะ ไปสร้างอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์
มีที่ว่า
เราจะหาให้ใจตามจุดคือฝันใช่ไหมนิมิตมาเอาหลวงพี่มาบอกเลยตรงไหนบ้างเอานั่งเก้าอี้มานั่งใกล้ๆเลยหลวงพี่
เอาแล้วแต่เลย
เอาแล้วแต่เลยนะโอเค
ผมไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ อ๋อจำได้แล้วที่วงไว้เป็นจุดเลยมาที่นิมิตฝันใช่ไหมโอเค ฝันแล้วเลยมาเอามา ไปเข้าฝันเขาทำไมล่ะฮะ เองนี่
มันต้องตกสักแป๊บนึง
ไปเข้าฝันเขา ไปค่อยฝันพระอยากได้ไปอยู่กับพระเหรอ ตาบ้อมแบ้วเลยนะฮะ
ไม่รู้ว่าโดนของกรรมเอาหน้าน้ำกำเปียกมา สามีก็ตีกัน
อันนี้เป็นตอนแรกที่ผมจานให้นะผมไม่เคยจานให้ใครนะ เตรียมมาก็ต้องจานให้นะ อ่ะสวยสดงดงามไปอยู่วัดนะรู้ป่ะ ไปน่ารักเหลือเกินเบอร์4ด้วยเลขตัวเดียวอีกต่างหาก หลวงพี่นะ ผมนะ สวยนะถูกใจนะ ดูได้ไม่เป็นไรอะไรมาเนี่ย ฮะ พี่อะไรมาเนี่ย อะไรเอ่ย ตัวอะไรอะ ว่าไงตะพล ภาษาหรืออะไรวะ หิ้วอะไรมา
อาจารย์อย่างคือแฟนผมเคยเขาผมไปทำแท้ง
โอ้ไม่ต้องอะไรเหี้ยเอาตัวมึงเอาเรื่องมึงกรรมมึงอย่าเสือกกับกรรมชาวบ้านเขากูไม่เสือกกับกรรมใครหรอก อะไรนะ มาม่าอ๋อกูว่าอะไรวะโอ้ใส่กล่องมากูว่าเอาเต่ามาปล่อย เอานะ เอาให้ลงนะวันนี้นะเอาให้สุดนะ จะได้รู้วันนี้หรอวะ เอาให้คุยกันทำไมใกล้ เอามา เตะได้เลยเวลาคุยจะได้ยินไม่ใช่หรอก โอเคนะมาอีกมาอีกนะอย่าฝืนนะจะได้รู้วันนี้นะ หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะอีตีปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสวโนจะตุมหาราชิกายะขอพันตาวัฏภูริโตเวสาภูสาพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะองค์ในตัวยานในตัวสายยานอันใดต้องการที่จะมาลงมานะลงมาสื่อสารกันนะขอให้ลงมาจับร่างเนี่ยคูบาระเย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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตลงมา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 กูบาระลงมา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 กูบาระเยบาระเยบาระเยบาระลงมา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 ลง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 มากูบาระเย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 ลงมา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 ออกมือมาออกไม่มาออกมามากูบาระเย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  เอามันอยากรู้นะคุด ยากเลยเอา ทำไมชีวิตมีคุณไสยในตัวบ้างไหมในตัวมันนะ มีเปล่าสิ่งอะไรไม่ดีอยู่ในตัวมันหรือเปล่า คุดหรือไง เอาเสียนไหมเดี๋ยวครอบให้ เอาเปล่า ไม่เห็นจะยากเลยอยากรู้ว่ามียานอะไรก็ไม่เห็นจะยากก็เป็นคุด ถูกไหม ใช่ไม่ใช่ เอาผลหมากรากไม้ไม่มาแล้วเนี่ยเอามาบอกการแก้ในตัวดีกว่าวะกูขี้เกียจพูดไปแม่งก็ หาว่ากูดูดวง มีอะไรในตัวมันเนี่ยที่มันไม่ดีบ้างไหม ฮะ ต้องให้ปฏิบัติอะไรอีกเพิ่มเติม ว่ามาเปิดปากมันกูลืมเลย เอา เปิดปากนะเอาเปิดวันนี้แหละนะเปิดนะเปิดนะเปิดปุกปุกปุกลุกลุกลุกนั่งนั่งนั่งนะนะลุกขึ้นมาคุยนะกูบาระยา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  เอาคุยกัน มีอะไรบ้างเนี่ยที่อยู่ในตัวมันเนี่ยอันนี้ที่ลงมาเป็นใครอีกนะเอาว่าอะไรเอาหมากไหม หมากไม่เอา คุยไหมพูดกันคุยกัน มันทำอะไรไม่ดีบ้างเอาดีกว่าจะได้ให้มันเตือนมันให้มันทำกลับไปต้องการอะไรกับมันฮะ แล้วหลังจากนี้ชีวิตมันจะดีขึ้นไหมแค่นั้นแหละที่กูต้องการน่ะ กูไม่อยากรู้เลยมากมายหรอก เป็นองค์ไหนว่ามาอย่ามาหัวเราะอย่างเดียว ลงมาแล้วไม่ได้เรียกลงมาง่ายๆฮะ รู้ป่ะแก่จน50 กว่าแล้วมันอยากรู้ก่อนตายไว้เจ้าสิ่งที่อยู่ในตัวเนี่ยคืออะไรฮะ กะระยะมะระยะมะกะระยะมะกะระยะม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 ะระยะ ปุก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 เปิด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 นะเปิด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 ยานอันในตัวนะกุบารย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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอันโตหิกุบาริการยบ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 ารกุบาริการยบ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 ารไปคุ้มครองมันแล้วกันนะกุบารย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 มีอะไรจะบอกมาเตือนไหมเนี่ยฮะไหนๆก็ลงมาแล้วนะไม่คุยอะไรที่หาย แต่ส่วนใหญ่พวกนี้ลงไม่ค่อยคุยเท่าไหร่วะไม่เคยเห็นพวกนี้มาคุยนะ คุดนะ
อะ
คุด บูชาคุดอยู่เปล่า
มีครับ
มีใช่ไหม
ผมสัก
เป็นสักคุดอยู่ใช่ป่ะ
นารายณ์ทรงครุฑ
เป็นคุดนะ เป็นคุดแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้ลงมาก็ไม่เคยคุยกับกูสักทีพวกคุดกูไม่เคยคุยกับพวกพญาคุดรู้เรื่องเลยที่หายตั้งแต่กูทำพิธีมาเนี่ยไม่คุยกับกูเลย มากี่คนก็ไม่คุยมาแบบเนี้ย มาปั๊บเดียวแหละไอสัตว์แล้วก็ออก นะ เขาไม่บอกผิดถูกอะไรรู้ป่ะดีชั่วมึงรู้หมด เขาอยู่ที่ตัวเองรู้ไหม แล้วไงต่อเอาว่ามา
ถ้าผมมันติดขัดตรงไหนมึงยาย
ขัด
ช่วย
มันก็ติดกรรมไงติดไรอะง่ายๆเลยติดกรรม ถูกป่ะกรรมเราเปิดให้แล้วเมื่อกี้ดีแล้ว
ไอ้ที่ผมหน้าดำเหมือนอย่างเขาทักว่าผมโดนของต่ำมันจริงป่ะ
ไม่มีนะ
ฮะ
ก็มีคุดอยู่แล้วจะมีดวงคนต่ำได้มึงถอดเสื้อมาเดี๋ยวกูเปิดข้างหลังให้มาจะได้ดีขึ้นเอามาถอดเลย หลับตาจิตเป็นสมาธินะหลับตาเลยนะ กลับมานะกลับมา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  กลับมานะขลาเล็กอย่างต่างๆนะ เวสะภุสะนะ กลับมาให้หมดนะกลับมานะขละเยกยันนะที่ผิดพลาดไปด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีนะขอขมากรรมนะขอขมาทุกอย่างนะนะกลับมานะกลับมาปกปักคุ้มครองร่างนะให้ชีวิตมันดีขึ้นนะมีแต่ความดีนะ มีแต่ความสุขนะ นะ นะมีความดีนะ นะผมเป็นคนเดียวนะนะ ไป อะไรกลัวแล้วไงมึง อีห่าเสือกนั่งใกล้อะไรกลัวไอ้ชิบหาย
ตรงนี้แหละมันสังวาน
อะไรนะ สังวานอีกโอ้โหอีหายกูเปิดอีกมึงไม่บอกกูทีเดียวอะ แป๊บนึงกูไอสัตว์ยังไงเห็นกูเปิดได้ไอ้เหี้ยแม่งให้กูหมดเลยนะให้กูปลุกเลขกดมาเลยนะ ไอ้พวกบอกอาจารย์ครับสักได้ไหมครับผมนะมึงรอก่อนนะกูลองหามือสักอยู่ กูไม่สักเองหรอกไอสัตว์สักแมว สักเสือกลายเป็นแมวเนี่ยฮะ เอามานะค่อยๆนะ พนมมือหลับตานะ หลับตานะ อักขระเลขยันต์นะ กลับมานะกลับมานะครูบาอาจารย์ที่ทำผิดพลาดนะผิดครูบาอาจารย์ต่างๆนะครูบาอาจารย์ขอขมาลาโทษนะครูบาอาจารย์ จากนี้ได้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วกันนะครูบาอาจารย์พวกกรรมพวกเวรนะแตกต่างไปนะมึงดูความเปลี่ยนแปลงนะหลังจากนี้นะไป ปลุกให้แล้วพอไม่มีอะไรหรอก ฟัง
อะไรนะ
ไปเลยนะโชคดี
ครับ
ไปเอาพระไปด้วยเดี๋ยวกูลืมอีก คดขนุนเหรอ
ครับ
เอา จริงๆนะพวกคดเนี่ยน่าใช้มากกว่าพระอีกนะ ไป เอามาคิวต่อไป เองแล้วเหรอโหตายแล้วมาแล้วมึงจะสวยเหมือนเดิม เชื่อไหมแหมมีของดีมาด้วย